ได้เท่าไหร่วะ 3,000 กว่ามั้ง
ยังดีด้วยเนาะ
ครับ ขนมโตเกียวครับผม น่ากินมากครับ มีสองไส้ครับ ไส้หวานกับไส้เค็มครับผม ตลาดโนนเต็งครับผม มีโอกาสมีเวลาก็ขอเชิญเลยนะครับผม สินค้าเราน่ากินมากครับ นี่ครับ โอ้ นี่ก็บ่พอขายได้ครับนี่ แป๊บเดียวถ้าเดินนี่มานี่คนละ 5 ละ 10 หมดเลย นี่ครับ ของเราทำสะอาดครับ ปลอดภัยครับ ไม่ต้องกลัวครับ มีไส้หวานครับตอนนี้ น่ากินมากครับ
ไส้หวานไส้เค็ม
ครับผม
อ๋อ อันนี้รวม
ขอเชิญนะครับผมครับ มีโอกาสมีเวลาครับผม ขอบคุณมากครับ ได้เท่าไหร่วะ 3,000 กว่ามั้ง
ยังดีด้วยเนาะ
ครับ ขนมโตเกียวครับผม น่ากินมากครับ มีสองไส้ครับ ไส้หวานกับไส้เค็มครับผม ตลาดโนนเต็งครับผม มีโอกาสมีเวลาก็ขอเชิญเลยนะครับผม สินค้าเราน่ากินมากครับ นี่ครับ โอ้ นี่ก็บ่พอขายได้ครับนี่ แป๊บเดียวถ้าเดินนี่มานี่คนละ 5 ละ 10 หมดเลย นี่ครับ ของเราทำสะอาดครับ ปลอดภัยครับ ไม่ต้องกลัวครับ มีไส้หวานครับตอนนี้ น่ากินมากครับ
ไส้หวานไส้เค็ม
ครับผม
อ๋อ อันนี้รวม
ขอเชิญนะครับผมครับ มีโอกาสมีเวลาครับผม ขอบคุณมากครับ